สวัสดีปีใหม่นะคะ นักเรียนทุกคนเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยวันหยุดปีใหม่ เด็กๆไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้างคะ หลายคนนะก็อาจจะออกไปเที่ยวต่างจังหวัดนะ หรือว่าบางคนก็อาจจะ อยู่กับครอบครัวที่บ้านนะก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะมีความสุขแฮปปี้กันไปเลยนะคะ ในช่วงวันปีใหม่นะ ทีนี้เราจบในช่วงของวันปีใหม่ไปแล้ว นักเรียนสัปดาห์นี้ก็ถึงสัปดาห์ที่เราจะต้องมาเรียนกันเหมือนเดิมแล้วนะคะ เป็นสัปดาห์แรกของปีเลย เพราะฉะนั้นนักเรียนตั้งใจไว้เลยว่าเราจะต้องเป็นคนที่ตั้งใจเรียนตั้งใจดูคลิปของคุณครูนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร วันนี้นักเรียนเราจะขึ้นหน่วยใหม่แล้วนะคะ หน่วยใหม่ของเราคือหน่วยที่ 8 นั่นเอง แผนภูมิรูปวงกลมนะ เรื่องที่เราจะเรียนกันก็คือการอ่านแผนภูมิรูปวงกลมหลายคนอาจจะยังนึกไม่ออกว่าแผนภูมิรูปวงกลมนะ มันเป็นยังไง ปกติเคยเจอแต่แผนภูมิรูปแบบอื่น ไหนนักเรียนลองมาช่วยกันดูสิคะว่าแผนภูมิที่นักเรียนเคยเรียนมาแล้ว หรือว่าเคยพบเจอมานั้น มีลักษณะเป็นยังไงบ้าง จะตรงกับคุณครูหรือเปล่า เวลาเราจะนำเสนอข้อมูลนะนักเรียนเราสามารถนำเสนอข้อมูลได้หลากหลายรูปแบบเลยนะ แล้วแต่ความถนัดหรือว่าความเหมาะสมของการนำเสนอของข้อมูลนั้นๆนะ อย่างเช่นรูปแบบแรกเลยมีใครเคยเห็นไหมเอ่ย มันจะมีลักษณะเป็นแท่งๆแบบนี้นะ เห็นไหมเอ่ย เป็นแท่งๆแบบนี้อย่างเช่น แท่งตรงนี้แสดงเสื้อกีฬา แท่งนี้แสดงเสื้อนักเรียนหญิงและแท่งสุดท้ายแท่งสีฟ้าแสดงเสื้อนักเรียนชายนะ มันจะเป็นการนำเสนอข้อมูลของจำนวนเสื้อชนิดต่างๆ ที่ขายได้ใน 1 สัปดาห์คนนี้เขาก็ รูปแบบนี้ก็คือการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของแผนภูมิแท่งนั่นเอง นอกจากแผนภูมิแท่งแล้วนักเรียนเคยเห็นการนำเสนอข้อมูลรูปแบบไหนอีกคะ เป็นรูปแบบที่มีรูปภาพเรื่องนี้นะเราเรียนกันมาตั้งแต่ตอนป.ต้นเลยใช่ไหมเอ่ย การอ่านแผนภูมิรูปภาพนักเรียนมันจะมีรูปภาพอยู่ในตารางแล้วก็จะบอกว่า1รูปเนี่ยเขาแสดงจำนวนเท่าไหร่อย่าง แผนภูมินี้เขาบอกว่ากำหนดให้1รูปนะแทนจำนวนแปลงผัก10แปลงนะคะ รูปแบบนี้นะนักเรียนก็จะเรียกว่าการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของแผนภูมิรูปภาพนั่นเอง เราเรียนกันไปแล้วในเรื่องของแผนภูมิแท่ง แผนภูมิรูปภาพ วันนี้นั้นเราจะมาทำความรู้จักกับการนำเสนอข้อมูลอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการ นำเสนอข้อมูลรูปแบบแผนภูมิรูปวงกลมนั่นเองแน่นอนว่าแผนภูมิรูปวงกลมมันจะต้องมีลักษณะเป็นยังไงคะ มีลักษณะเป็นวงกลมนั่นเองนักเรียนหลายคนนะเชื่อว่าอาจจะเคยเจอเคยพบเห็นกันมาบ้างนะคะว่าแผนภูมิรูปวงกลมนะเป็นยังไงอ่ะ มันมีลักษณะเป็นแบบนี้นั่นเองนักเรียนมันจะมีรูปร่างเป็นวงกลมแบบนี้แล้วด้านบนเขาก็จะบอกว่าแผนภูมิรูปวงกลมนี้นะเขานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับอะไรอย่างข้อนี้เขาบอกว่ารูปนี้เขาบอกว่าจำนวนนักเรียนที่สมัครเล่นกีฬาแสดงว่าข้อมูลนะมันในรูปวงกลมนี้มันก็คือจำนวนนักเรียนที่สมัครเล่นกีฬาในประเภทต่างๆนั่นเองนักเรียนการแบ่งเป็นส่วนๆแบบนี้นะมันก็คือแสดงปริมาณ ข้อมูลของ ประเภทกีฬาประเภทต่างๆนะคะว่ามีจำนวนกี่คนนะคะอย่างสีเหลืองตรงนี้นะส่วนสีเหลืองตรงนี้เขาก็บอกว่ามีนักเรียนที่เล่นเทนนิสนะ24คนสีฟ้าสีเขียวสีแดงอย่างนี้ก็เหมือนกันเลยนะแทนจำนวนของกีฬาประเภทต่างๆนะคะทีนี้เราดูกันไปแล้วว่ารูปร่างหน้าตาของแผนภูมิรูปวงกลมนะมันเป็นแบบนี้แล้วเวลาเราจะอ่านแผนภูมิรูปวงกลมล่ะเราจะทำยังไงนักเรียนอ่านเพื่อตอบคำถามนะเราจะอ่านแผนภูมิรูปวงกลมนี้นะเพื่อตอบคำถามนะคะเรามาดูกันเลยดีกว่า ใช้แผนภูมิรูปภาพเมื่อกี้เลยแผนภูมินี้นะคะจะแสดงจำนวนนักเรียนที่สมัครเล่นกีฬานะ ดูนะทีนี้เดี๋ยวนักเรียนช่วยกันตอบคำถามของคุณครูนะคะ ถามว่าแผนภูมิรูปวงกลมนี้แบ่งออกเป็นกี่ส่วนแบ่งออกเป็นกี่ส่วนนักเรียนลองนับดูนะสีมันแตกต่างกันแล้วแต่ว่าเวลานักเรียนไปเจอแผนภูมิรูปภาพอื่นสีมันอาจจะคล้ายๆกันนะไปในโทนเดียวกันแต่ว่ารูปนี้นะคุณครู แบ่งสีอย่างชัดเจนเลยนะคะเพื่อที่จะให้นักเรียนดูได้ชัดเจนว่ามันคนละส่วนกันนะลองนับดูนะมีทั้งหมดกี่ส่วนส่วนที่1ส่วนที่2ส่วนที่3และส่วนที่4ดังนั้นแผนภูมิรูปภาพนี้แผนภูมิรูปวงกลมนี้นะคะมีทั้งหมด4ส่วนนั่นเองนะ ทีนี้คำถามต่อไป ถามว่าพื้นที่แต่ละส่วนของวงกลมแสดงถึงอะไรแสดงถึงอะไรง่ายมากเลยนักเรียนเราก็ตอบไปได้เลยว่ามันแสดงถึงจำนวนนักเรียนที่สมัครเล่นกีฬา4ชนิดนะเพราะว่ามันมี4ส่วนแสดงว่ามันมี4ชนิดคือว่ายน้ำเทนนิสฟุตบอลและปิงปองนะเราสามารถดูแผนภูมิรูปวงกลมนี้นะแล้วมาตอบคำถามได้เลยนะคะ ทีนี้ คำถามต่อไปคือ นักเรียนสมัครเล่นกีฬาประเภทใดมากที่สุดและจำนวนกี่คนง่ายมากเลยนักเรียนก็เหมือนเดิมเลยต้องดูแผนภูมิรูปวงกลมของเราเขาบอกว่าเล่นกีฬาประเภทใดมากที่สุดนักเรียนก็ดูเลยนะว่าแต่ละกีฬาแต่ละประเภทนะเขาก็จะระบุมาแล้วว่ามีจำนวนกี่คนเทนนิสมี24คนฟุตบอลมี36คนปิงปองมี12คนและกีฬาว่ายน้ำมี48คนดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่ากีฬาว่ายน้ำนั่นเองนักเรียนกีฬาว่ายน้ำนะมันเป็นกีฬาที่มีนักเรียนเล่นมากที่สุดเลยนะคะและมีจำนวน48คนเลยเห็นไหมเอ่ยว่านักเรียนไม่ต้องคิดคำนวณอะไรเลยนะนักเรียนแค่นำข้อมูลของแผนภูมิรูปวงกลมนี้นะมาตอบได้เลยนะคะ ทีนี้ คำถามต่อไปคือ นักเรียนที่สมัครเล่นฟุตบอลมากกว่านักเรียนที่สมัครเล่นปิงปองจำนวนกี่คน เขาบอกเขาถามกีฬาฟุตบอลกับกีฬาปิงปองนักเรียนเราก็มาดูของกีฬานี้เลยในแผนภูมินะคะ ดูฟุตบอลเขาบอกว่าเล่นไป36คนสมัครเล่น36คนและปิงปอง มีนักเรียนสมัครเล่น12คนนั่นเองดังนั้นเขาถามว่า มีนักเรียนเล่นฟุตบอลมากกว่าปิงปองกี่คนเราก็นำ36มาลบกับ12นะก็จะได้คำตอบคือเท่ากับ ติ๊กตอกติ๊กตอกลองช่วยคิดดูสิคะได้คำตอบมาคือ24คนนั่นเองดังนั้นข้อนี้เราก็บอกได้ว่ามีนักเรียนที่เล่นฟุตบอลนะมากกว่านักเรียนที่สมัครเล่นปิงปองนะจำนวน24คนนั่นเอง เห็นไหมเอ่ยคิดคำนวณแค่นิดเดียวเองนะใช้ข้อมูลจากในแผนภูมิรูปวงกลมนะมาหาคำตอบได้เลยนะคะทีนี้ ไหน ลองดูข้อนี้สิคะมีนักเรียนเล่นกีฬาทั้งหมดกี่คนตอบได้ไหมเอ่ยมีนักเรียนเล่นกีฬาทั้งหมด นักเรียนก็จะต้องนำกีฬาทุกประเภทเลยนะมารวมกันนำจำนวนนักเรียนมารวมกันเลยคือ48บวก24บวก36แล้วก็บวก12นะครบ4ส่วนหรือยัง4ประเภทหรือยังคะ ครบแล้วนำมารวมกันเลยก็จะได้เท่ากับ120คนนั่นเองคุณครูคิดคำนวณมาให้นักเรียนแล้วนะนักเรียนลอง ถ้าเกิดว่าใครแบบเอ้ยครูอาจจะคิดผิดหรือเปล่านะอาจจะไม่ใช่120คนนักเรียนสามารถไปตั้งบวกเลขได้นะคะว่าเอ๊ะมันเท่ากับ120คนจริงๆหรือเปล่านะแค่นำมารวมกันนะนำจำนวนกีฬาของทุกประเภทนะมารวมกันนะคะทีนี้ผ่านไปแล้ว1แผนภูมิเรามาดูแผนภูมิรูปภาพแผนภูมิวงกลมนี้กันบ้าง นักเรียนดูนะว่ามันมีอะไรแตกต่างกับแผนภูมิของข้อที่แล้ว บางคนอาจจะบอกว่าสีมันต่างกันค่ะคุณครูใช่แล้วนักเรียนสีมันต่างกันแล้วข้อมูลของ แผนภูมิรูปวงกลมนี้ก็แตกต่างกันด้วยแผนภูมินี้นะเขาบอกว่าแสดงจำนวนของนักเรียนที่ชอบอ่านหนังสือประเภทต่างๆนะคะ อ่ะทีนี้นักเรียนดูนะว่าแผนภูมินี้มันไม่ได้ระบุมาแล้วว่ามีนักเรียนที่ชอบอ่านหนังสือชนิดต่างๆเนี่ยกี่คนแต่เขาบอกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เห็นไหมเอ่ยว่าเป็นเปอร์เซ็นต์นะการ์ตูนหนังสือการ์ตูน 40% หนังสือพิมพ์ 20% วารสาร 25% และหนังสืออื่นๆอีก 15% นะเขาบอกข้อมูลของเรามาเป็นเปอร์เซ็นต์เขาไม่ได้บอกมาเป็นจำนวนคนนะคะดังนั้นถ้าเราต้องการหาจำนวนคนเดี๋ยวเราจะลองมาดูกันนะว่าจะมีวิธีหายังไงแต่ก่อนอื่นนักเรียนมาตอบคำถามข้อนี้ของคุณครูก่อน เมื่อกี้นี้นะ ตอบคำถามข้อนี้คือ มีนักเรียนเล่นกีฬาทั้งหมดกี่คนมีนักเรียนเล่นกีฬาทั้งหมดกี่คน โอเคนักเรียนเมื่อกี้คุณครูกดสไลด์ผิดไปนะเรามาดูตรงนี้เมื่อกี้ที่คุณครูบอกไปนะคะว่า แผนภูมิรูปวงกลมนี้นะอาจจะกำหนดข้อมูลเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะคะเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ซึ่งผลรวมของเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดนักเรียนจะต้องเท่ากับ100เสมอนะคะย้ำว่าข้อมูลทุกอย่างนะเมื่อรวมกันแล้วนะเปอร์เซ็นต์นะจะต้องเท่ากับ 100% เสมอนะคะ ทีนี้เรามาตอบคำถามเมื่อกี้นี้ที่คุณครูข้ามสไลด์ผิดไปนะ ข้อนี้เขาถามว่านักเรียนชอบอ่านหนังสือประเภทใดมากที่สุดและคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ง่ายมากเลยนักเรียนก็ดูเลยว่าหนังสือประเภทใดล่ะมากที่สุด ถ้ามองด้วยสายตานักเรียนเห็นไหมเอ่ยว่าส่วนที่มากที่สุดเลยก็คือหนังสือการ์ตูนนั่นเองแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายังแยกไม่ออกว่าเอ๊ะส่วนไหนมันมากที่สุดนะนักเรียนก็ดูเลยว่า ตัวเลขที่เขากำหนดมาให้นะที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะว่าเปอร์เซ็นต์ตรงไหนมันมากที่สุดเลยตรงนี้นะก็คือการ์ตูนคิดเป็นหนังสือการ์ตูนคิดเป็น 40% นั่นเองนะเป็นหนังสือที่นักเรียนชอบอ่านมากที่สุดนะคะทีนี้คำถามต่อไป นักเรียนชอบอ่านหนังสือพิมพ์มากกว่าหนังสืออื่นๆกี่เปอร์เซ็นต์นักเรียนเห็นไหมเอ่ยเขาบอกเขาถามหาหนังสือพิมพ์กับหนังสืออื่นๆนะคะว่าหนังสือพิมพ์เนี่ยมากกว่าหนังสืออื่นๆกี่เปอร์เซ็นต์นักเรียนก็จะต้องมาพิจารณาหนังสือพิมพ์นะซึ่งเขาบอกว่ามีนักเรียนชอบอ่านหนังสือพิมพ์ 20% และหนังสืออื่นๆอีก 15% นะคะดังนั้นเราก็จะต้องนำ20นะมาลบกับ15นะคะก็จะได้เท่ากับ 5% นั่นเองนะคะง่ายมากเลยใช่ไหมเอ่ยแค่นำจำนวนนักเรียนที่ชอบอ่านหนังสือพิมพ์กับนักเรียนที่ชอบอ่านหนังสืออื่นมาลบกันก็จะได้เป็นคำตอบนั่นเอง คำถามต่อไปถามว่า แล้วถ้านักเรียนมีจำนวนทั้งหมด240 คนจะมีนักเรียนที่ชอบอ่านหนังสือการ์ตูนกี่คนเขาระบุมาว่านักเรียนทั้งหมดนี้นะ240 คนแล้วถามว่ามีนักเรียนที่ชอบอ่านหนังสือการ์ตูนกี่คนเราก็ต้องมาดูก่อนว่าหนังสือการ์ตูนเขาบอกว่ามีนักเรียนชอบอ่าน 40% เลยนะของนักเรียนทั้งหมดนะคะและข้อนี้เขาก็คำถามข้อนี้เขาก็ระบุมาแล้วว่ามีนักเรียนทั้งหมด240 คนดังนั้นนักเรียนจะต้องใช้ความรู้ในเรื่องของการหาร้อยละยังจำกันได้ไหมเอ่ยการหาร้อยละนะนักเรียนก็นำ 40% นี้มาทำให้เป็นเศษส่วนร้อยละแบบนี้เลยคือ 40 ส่วน 100 ก็จะได้ 40 ส่วน 100 นะนำมาทำให้เป็นเศษส่วนนะคะ ของ จำนวนนักเรียนทั้งหมดเลยก็คือ240 คนทีนี้เราหาได้แล้วว่า 40% นะของจำนวนนักเรียนทั้งหมดคือ240มันเท่ากับเท่าไหร่คะ เราสามารถตัดทอนได้ตัดทอนเลข0ได้นักเรียนเห็นไหมเอ่ยครูก็ตัดทอนเลข0แบบนี้นะตัดข้างบนข้างล่างตรงข้อนี้ก็ตัดข้างบนข้างล่างก็จะเหลือ4คูณ24นะคะนักเรียนก็หาคำตอบมาได้เท่ากับ96คนนั่นเองนะคะดังนั้นข้อนี้นะ 40% ของนักเรียนทั้งหมดก็คือ96คนนะคะ ทีนี้ถ้าถามอีกล่ะคะว่า มีนักเรียนที่ชอบอ่านหนังสือวารสารทั้งหมดกี่คนโดยกำหนดให้จำนวนนักเรียนทั้งหมดนะเท่าเดิมเลยก็คือ240เราก็ต้องมาพิจารณาส่วนที่เป็นวารสารเขาบอกว่ามีนักเรียนที่ชอบอ่านหนังสือวารสารเนี่ยนะคะ 25% ของนักเรียนทั้งหมดนักเรียนก็สามารถคิดคำนวณได้ออกมาแบบนี้เลยคือ25 ส่วน 100 ของนักเรียนทั้งหมดก็คือของ240นะคะคำตอบมาได้เท่ากับคุณครูก็ใช้วิธีการตัดทอนเหมือนเดิมเลยเพื่อให้ง่ายต่อการคิดคำนวณนะคะครูก็ตัด0 0ตรงนี้ทีนี้ตัด0ไปหมดแล้วยังตัดทอนกันได้อีกไหมนักเรียน ยังได้อีกนะโดยใช้5ครูจะใช้5มาตัดทอนนะ25หาร5เท่ากับ5ตรงนี้เมื่อกี้เหลือ10ใช่ไหมเอ่ยครูก็ คิดมาได้ว่า5 2 10ก็จะเหลือ2นี้ยังตัดทอนได้ไหมเอ่ยนักเรียน2กับ24ได้ไหมคะ ยังได้อยู่นะเราก็ใช้2มาหารนะคะก็จะได้2 1 2ตรงนี้ก็เหลือ1ตรงนี้ก็จะเหลือ12นะ2 12ได้24นะคะดังนั้นเมื่อเราตัดทอนเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ตัวเลขที่มันน้อยลงก็จะหาคำตอบได้ง่ายขึ้นคือ5คูณ12เท่ากับ 60 คนนั่นเอง ข้อนี้ก็ตอบได้เลยว่า มีนักเรียนที่ชอบอ่านหนังสือวารสาร60 คนนั่นเองนะคะ โอเคนะ ข้อนี้คุณครูขอ ผ่านนะ ขอผ่านนะคะ ทีนี้เรามาดูอีกแผนภูมิหนึ่งนะ แผนภูมิรูปวงกลมนี้นักเรียนมีลักษณะแตกต่างจากแผนภูมิ2รูปที่ผ่านมายังไงเอ่ย แน่นอนว่าสีมันเหมือนเดิมเลยคือสีมันต่างกัน แล้วก็ ข้อมูลของมันต่างกันก็คือแผนภูมินี้นะจะแสดง จำนวนนัก สัตว์เลี้ยงที่นักเรียนชอบนะคะ สัตว์เลี้ยงที่นักเรียนชอบนะว่านักเรียนนะชื่นชอบสัตว์เลี้ยงแต่ละประเภทนะจำนวนเท่าไหร่ แต่ นักเรียนดูนะ แผนภูมินี้เหมือนเดิมเลยเขาไม่ได้กำหนดมาเป็นจำนวนของนักเรียนนะคะ ไม่ได้กำหนดมาเป็นจำนวนคนว่ามีจำนวนกี่คน แต่เขากำหนดมาเป็นเปอร์เซ็นต์แทนสุนัขมี 40% มีนักเรียนที่ชอบแมว 20% มีนักเรียนที่ชอบกระต่าย 10% มีนักเรียนที่ชอบปลาสวยงามกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะนักเรียน ตรงนี้คุณครูไม่ได้เขียนตกไปไม่ได้พิมพ์ตกไปนะ แต่เขาจะไม่ระบุมาให้1ส่วนนะ โจทย์ข้อนี้นะคะ เขาไม่ได้ระบุมา1ส่วนก็คือปลาสวยงาม ไม่ทราบว่าปลาสวยงามนี้นะ มีจำนวนนักเรียนที่ชื่นชอบกี่เปอร์เซ็นต์ เขาไม่ได้กำหนดมาให้ แต่นักเรียนสามารถหาได้ไหมเอ่ย นักเรียนสามารถหาได้นะ เรามาดูกันดีกว่าคำถามของเขาก็คือเห็นไหมข้อแรกเขาก็ถามขึ้นมาเลยว่านักเรียนชอบปลาสวยงามกี่เปอร์เซ็นต์ชอบปลาสวยงามกี่เปอร์เซ็นต์ ข้อนี้เราไม่สามารถดูแผนภูมิรูปภาพดูแผนภูมิรูปวงกลมแล้วมาตอบได้เลย แต่เราจะต้องคิดคำนวณก่อน คิดคำนวณยังไงนักเรียน อย่างที่คุณครูบอกไปเมื่อกี้นี้ว่าในวงกลม1วงนี้ เมื่อเรารวมจำนวนรวมเปอร์เซ็นต์กันแล้วนักเรียนจะต้องเท่ากับ 100% นะคะ ดังนั้นจำนวนทั้งหมดข้อมูลทั้งหมดนี้นะ มันจะต้องรวมกันแล้ว 100% เราก็ต้องนำ100 มาลบกับ เปอร์เซ็นต์ที่เขาระบุมานะ ก็คือ 40 บวก 20 บวก 10 นะคะ นักเรียนเห็นไหมว่ามันเป็นหน่วยของเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นหน่วยของเปอร์เซ็นต์นะ เป็นเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเมื่อเราหาคำตอบมาได้แล้วก็เท่ากับ 100 ลบ 70 เท่ากับ 30% นั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยนะ นำ100 มาลบกับเปอร์เซ็นต์ที่เขาให้มาทั้งหมดนะ นักเรียนก็จะได้เปอร์เซ็นต์ของปลาสวยงามนั่นเอง โอเคนะ ครูจะขอผ่านนะคะคำถามข้อต่อไปถามว่าแล้วถ้านักเรียนมีจำนวน 50 คนนักเรียนทั้งหมดนะมีจำนวน 50 คนเลยจะมีนักเรียนที่ชอบสุนัขกี่คน เขาถามเป็นจำนวนคนแล้วนักเรียนดูนะแต่ในแผนภูมิรูปวงกลมนี้เขาให้มาเป็นเปอร์เซ็นต์แต่เราสามารถหาได้นะหาได้เหมือนเมื่อกี้เลยนักเรียนก็นำ จำนวนเปอร์เซ็นต์ของสุนัขนะมาคูณกับ จำนวนของนักเรียนทั้งหมดนะคะก็จะได้ว่า 40% ก็ทำให้เป็นเศษส่วนได้เท่ากับ 40 ส่วน 100 สุนัข จำนวนสุนัขนะจำนวนนักเรียนที่ชื่นชอบสุนัขมีจำนวนเป็นกี่คนของนักเรียนทั้งหมดนักเรียนก็นำจำนวนทั้งหมดคือ 50 คนมาคิดนะคะนำ50 ตรงนี้นะที่เขาระบุ มาคิดนะคะก็จะได้ เท่ากับครูก็ตัดทอนเหมือนเดิมเลยก็จะเหลือ4คูณ5เท่ากับ20 คนนั่นเองนะคะ20 คนนั่นเองนำจำนวนทั้งหมดนี้นะ มาคูณด้วยเปอร์เซ็นต์ที่เขากำหนดมาให้นะคะ ทีนี้ คำถามต่อไปคือถ้านักเรียนมีจำนวนทั้งหมด100 คนล่ะ จะมีนักเรียนที่ชอบปลาสวยงามกี่คนเมื่อกี้นี้เราหามาได้แล้วว่ามีนักเรียนที่ชอบปลาสวยงามกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย จำได้ไหมคะมี 30% นะคะมี 30% ทีนี้เราก็รู้แล้วว่ามีนักเรียนที่ชอบปลาสวยงามเนี่ย 30% เราก็นำมาคิดคำนวณได้เลยคือ 30 ส่วน 100 คูณด้วยนักเรียนทั้งหมดก็คือ 100 คนนะคะนักเรียน 100 คนได้เท่ากับครูก็ตัดทอน เหลือ 30 คนนั่นเองนะคะเหลือ 30 คนนะเห็นไหมเอ่ยว่า ไม่ยากเลยนักเรียนไม่ยากเลยนะเราดูว่าเขากำหนดจำนวนเปอร์เซ็นต์มาให้เท่าไหร่ถ้าเขายังไม่ได้กำหนดมาให้เราก็ต้องหาก่อนนะคะว่าส่วนนั้นนะข้อมูลส่วนนั้นเขามีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะ โอเคนะคะ ทีนี้ครูขอถามอีกว่า ถ้ามีนักเรียนทั้งหมด40คนล่ะ เปลี่ยนแล้วนะเมื่อกี้นะมี100คนตอนนี้ครูจะกำหนดให้มีนักเรียนทั้งหมด40คน ถามว่าจะมีนักเรียนที่ชอบแมวมากกว่าชอบกระต่ายกี่คนเขาพูดถึงแมวกับกระต่ายนักเรียนก็จะต้องมาพิจารณาแมวกับกระต่ายแมวเขาบอกว่ามี 20% กระต่ายมี 10% นะดังนั้นเราก็จะต้องคิดทีละข้อมูลนะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากข้อมูลของแมวก่อนมาหาว่ามีนักเรียนที่ชอบแมวกี่คนเหมือนเดิมเลยนักเรียนชอบแมวมีนักเรียนที่ชอบแมวเท่ากับ 20% คือ 20 ส่วน 100 คูณกับนักเรียนทั้งหมดคือข้อนี้เขากำหนดมา 40 นะคะนักเรียนก็ทำการ หาคิดคำนวณได้เลยได้เท่ากับ8คนนั่นเองได้มาแล้วมีนักเรียนชอบแมว8คนทีนี้มีนักเรียนที่ชอบกระต่ายล่ะกี่คนเขาบอกว่าชอบกระต่าย 10% ก็ได้ว่า10ส่วน100คูณกับนักเรียนทั้งหมดนะคะก็คือ40ทำการตัดทอนเลข0ตรงนี้เหลือ4คนนั่นเอง ได้มาแล้วจำนวนนักเรียนที่ชอบแมวและจำนวนนักเรียนที่ชอบกระต่ายดังนั้นเมื่อเขาถามว่า มีจำนวนที่ชอบแมวมากกว่ากระต่ายมีนักเรียนที่ชอบแมวมากกว่าชอบกระต่ายกี่คนนักเรียนก็จะต้องนำ8มาลบกับ4นะก็จะได้เท่ากับ4คนนั่นเองนะคะไม่ยากเลยนะข้อนี้แต่ว่านักเรียนจะต้องใช้เวลาในการคิดนิดนึงนะจะต้องใช้ข้อมูลของแผนภูมิรูปวงกลมนี้นะมาคิดนิดนึงนะคะแล้วก็มาหาว่ามัน มีจำนวนแตกต่างกันเท่าไหร่นะคะโอเคนะวันนี้นะนักเรียนก็ได้ดูกันไปแล้วได้รู้จักแผนภูมิรูปวงกลมนะไป3รูปแบบแล้วรูปแบบที่1ก็คือการกำหนดมาเป็นจำนวนคนหรือว่าจำนวนปริมาณของมันกำหนดมาเลยนะคะแล้วรูปแบบที่2ก็คือกำหนดมาเป็น เปอร์เซ็นต์นะมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะซึ่งในทุกส่วนเลยของแผนภูมิรูปวงกลมนะเขาก็จะระบุมาเลยว่าแต่ละส่วนมีจำนวนกี่เปอร์เซ็นต์และแบบสุดท้ายก็คือแบบนี้นั่นเองก็คือเขาจะ ไม่บอกมานะไม่บอกมาส่วนหนึ่งนะคะว่าส่วนนั้นนะมีกี่เปอร์เซ็นต์แต่เขากำหนดเปอร์เซ็นต์ของส่วนต่างๆส่วนอื่นๆมาให้นะคะนักเรียนก็สามารถหาได้นะคะเพราะว่า อะไรเอ่ยเพราะว่าผลรวมของเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดในแผนภูมิของรูปวงกลมนั้นนะมันต้องเท่ากับ100เสมอนะคะ โอเคนะนักเรียนก็ได้รู้จักกันไปแล้วเนาะว่าแผนภูมิรูปวงกลมมันมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงนะมันใช้ในการนำเสนอข้อมูลนะโดยที่เรานะใช้พื้นที่วงกลม แสดงจำนวนปริมาณหรือว่าข้อมูลต่างๆนะคะลงในรูปวงกลมนี้นะ โอเคนะคะ ทีนี้นักเรียนเมื่อกี้ได้ดูคุณครูตอบคำถามนักเรียนหลายคนก็อาจจะช่วยคุณครูตอบในใจนะช่วยคุณครูคิดไปด้วยคิดตามไปด้วยนะคะทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะฝากการบ้านนะฝากใบงานไปให้นักเรียนลองทำด้วยตัวเองไม่แตกต่างจากที่นักเรียนดูคุณครูทำเมื่อกี้นี้เลยนะแต่ว่าโจทย์นะคะก็จะ พูดถึงในเรื่องที่แตกต่างกันไปนักเรียนใบงานนี้นะมีจำนวน2หน้านะคะแตกต่างจากใบงานที่เราเคยทำมานะมีจำนวน2หน้านะใบงานที่7มี2หน้ามีข้อที่1แล้วก็ข้อที่2หน้าแรกจะเป็นข้อที่1นะคะเป็นแผนภูมิรูปวงกลมเรื่องหนึ่งเรื่องแรกและใบที่2ก็คือข้อที่2จะพูดถึงในอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแผนภูมิรูปวงกลมรูปข้อที่1นะคะเขาบอกว่า แสดงชนิดของเค้กที่ลูกค้าสั่งซื้อจากร้านขนมนมเนย นักเรียนดูนะว่าในวงกลมนี้นะเขามีข้อมูลของชนิดของเค้กนะนักเรียน เค้กที่ลูกค้าเนี่ยสั่งนะคะจากร้านขนมนมเนยว่ามีจำนวนกี่เปอร์เซ็นต์เขากำหนดมาเป็นเปอร์เซ็นต์มาให้นะนักเรียนก็สามารถหาได้นะคะว่า เค้กแต่ละชนิดที่ถูกสั่งนะมีจำนวนกี่ชิ้นมีกี่เปอร์เซ็นต์นะคะนักเรียนดูนะว่าเขาถามอะไรบ้างนักเรียนก็จะต้องตอบคำถามตามสิ่งที่โจทย์ถามได้เลยอย่างข้อแรกเขาถามว่าลูกค้าสั่งเค้กชาเขียวจากร้านขนมนมเนยกี่เปอร์เซ็นต์นักเรียนก็ดูเลยว่าเค้กชาเขียวตรงนี้เขากำหนดมากี่เปอร์เซ็นต์นะคะนักเรียนก็นำมาตอบคำถามได้เลยไม่ยากเลยนะนักเรียนไม่ยากเลยนะแค่นักเรียนต้องอ่านแผนภูมิรูปวงกลมนะแล้วนำมาตอบคำถามนะนักเรียนก็จะสามารถตอบคำถามได้ถูกต้องนะคะ ดูนะข้อที่1ข้อที่2และข้อที่3 4 5หน้าแรกมีทั้งหมด5ข้อย่อยนะคะ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างในข้อที่ 1.4 เขาถามว่าถ้าลูกค้าสั่งเค้กทั้งหมด600กล่องถามว่าเป็นเค้กมะตูมกี่กล่องล่ะ เราก็สามารถหาได้โดยเราจะต้องดูก่อนว่าเค้กมะตูมที่เขากำหนดมาให้มีจำนวนกี่เปอร์เซ็นต์คะมี 25% ใช่ไหมเอ่ยเราก็หาได้โดยนำมาทำ 25% นะให้เป็นเศษส่วนร้อยละนะก็คือ 25 ส่วน 100ของเค้กทั้งหมดเขากำหนดมาให้คือ600กล่องนักเรียนเห็นไหมเขาถามเขากำหนดมาให้600กล่องดังนั้นนักเรียนก็สามารถหาคำตอบออกมาได้เลยนะคะไปหาเองนะคุณครูฝากให้นักเรียนไปหาคำตอบนะคะโอเคนะข้อ 1.5 ก็เหมือนกันเลยนะแต่เขากำหนดให้ จำนวนเค้กที่ลูกค้าสั่งนะเพิ่มขึ้นคือ 1,000 กล่องนักเรียนก็จะต้องเปลี่ยนจาก600ตรงนี้ให้เป็น 1,000 นะคะลองทำดูนะไม่ยากนะคะ ทีนี้ข้อที่2เป็นเรื่องของตัวอักษรตัวแรกของชื่อนักเรียนนะเป็นการสำรวจว่าชื่อของนักเรียนนะขึ้นต้นด้วยตัวอักษรใดนะคะในห้องนี้นะ อาจจะไม่ใช่ในห้องที่เราเรียนอยู่นะแต่คุณครูสมมุติขึ้นมานะนักเรียนสมมุติข้อมูลขึ้นมานะคะมีตัวอะไรบ้างเอ่ยมีออ่างจอจานพอพานวอแหวนและสอเสือแต่นักเรียนเห็นไหมเอ่ยว่าแผนภูมินี้เหมือนกับแผนภูมิรูปวงกลมอันสุดท้ายที่คุณครูได้สอนนักเรียนไปเลยก็คือเขาจะไม่ได้กำหนดเปอร์เซ็นต์มาให้1ช่องนะนักเรียนก็สามารถหาได้นะโดยนำ100มาลบกับ เปอร์เซ็นต์ทั้งหมดนะคะนักเรียนก็จะได้เปอร์เซ็นต์ของตัวอักษรวอแหวนนั่นเองนะคะ ทีนี้ข้อที่ หน้านี้ก็มีทั้งหมด 5 ข้อเหมือนกัน คุณครูก็ทำให้เป็นตัวอย่างคือข้อ 2.4 นะคะ เขาถามว่าถ้ามีนักเรียน 40 คน ชื่อนักเรียนที่ขึ้นต้นด้วยสอเสือมีกี่คนสอเสือมี 25% นักเรียนก็นำมาคิดได้เลยคือ 25 ส่วน 100 ของนักเรียนทั้งหมดก็คือ 40 คนนั่นเอง นักเรียนก็นำ 40 มาคิดคำนวณแบบนี้ได้เลยนะคุณครูไม่ได้คิดให้นะ นักเรียนฝากให้นักเรียนไปคิดด้วยตัวเองนะ แต่เชื่อว่าไม่ยากนักเรียนเชื่อว่านักเรียนทุกคนทำได้อย่างแน่นอนนะ โอเคนะคะ ฝากให้นักเรียนไปทำด้วยนะ มี2หน้าถึงจะมี2หน้าแต่นักเรียนมีแค่10ข้อเองนะ เขียนตัวเลขนิดเดียวนะคะ ใช้การตอบคำถามจากแผนภูมิรูปวงกลมนี้นะ ไม่ยากนะคะโอเคนะสำหรับวันนี้นะ หวังว่านักเรียนนะ จะได้ความรู้นะในเรื่องของการอ่านแผนภูมิรูปวงกลมกันไปนะคะ เมื่อนักเรียนไปเจอแผนภูมิรูปวงกลมอื่นๆนะ นักเรียนก็จะสามารถทราบได้ว่าจำนวนมันคือจำนวนเท่าไหร่นะ ถ้าเขาให้มาเป็นเปอร์เซ็นต์มา นักเรียนก็สามารถแปลงให้มันเป็นจำนวนได้นะคะโอเคนะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ